ข้าวกับน้ำปลาเนี่ยนะป๊อปอยู่เธอจะให้ฉันกินแบบเนี้ยเหรอแล้วไอ้พวกสเต็กกับสปาเกตตี้นี่แหละ
คนบ้านนอกบ้านนอกไม่ทำมาหากินอย่างแม่ กินแค่นี้แหละ อย่าเสลอกินของดีพวกนี้เลย
ทำไมเธอถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ยฮะ
แล้วทำไม ทนไม่ไหวเหรอ ทนไม่ไหวก็กลับบ้านนอกไปเลยไป ชิว
ป๊อปยูพี่มาแล้ว
ๆอ้าวพี่หนึ่งมาแล้วเหรอ
ป้าสวัสดีครับ ไม่เจอกันนานแก่ขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
นั่งก่อนสิพี่
อ๋อบ้านใหม่แกกับแฟนนี่ใหญ่เอาเรื่องเลยว่ะโห
ก็นิดหนึ่งปะ กินเลย เนี่ย ฉันเตรียมมาให้พี่โดยเฉพาะเลยนะ
น่ากินทั้งนั้นเลย
กินให้อิ่มไม่ต้องเกรงใจ
อยู่แล้วแหละ ป้าครับเอาเลยครับน่าอร่อยทั้งนั้นเลย กินเลยครับ
หยุดเลยนะแม่ อย่ามายุ่ง นี่มันอาหารฉันกับพี่หนึ่ง แม่ไม่มีสิทธิ์
ทำไมล่ะก็แม่อยากลองกินอะไม่แค่อยากลองชิมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ถ้าแม่อยากจะชิมอ่ะ แม่ก็ไปซื้อกินเอง เดี๋ยวแพ้ขึ้นมาทำไง กินเท่าที่มีไปนั่นแหละ
ป๊อปยู ทำไมแกว่าป้าแบบนั้นน่ะ เสียมารยาทจริงๆเลยแกนี่
เออไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องทะเลาะกันฉันกินแค่นี้แหละ ปกติฉันก็กินของฉันอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ๊ยกินไปเถอะพี่ อย่าไปสนใจอะไรเลย
กลับมาแล้วจ้า กินอะไรกันเนี่ยหอมจังเลยหึ
ทำไมคุณกลับมาไวจัง กินข้าวเร็ว
เอาพี่หนึ่ง โหมาทำไมไม่บอกผมเนี่ยผมจะได้รีบกลับมาเร็ว
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่แวะมาเยี่ยมน่ะนั่งลงก่อนดีมะ
ๆโอเค อ้าวแม่ ทำไมแม่กินแค่นี้อ่ะ ไม่กินเหมือนป๊อปยูเหรอ
ก็เมียแกสิมันให้แม่กินแค่เนี้ย
ฮะ อ้าวป๊อปยู ทำไมให้แม่พี่กินแค่นี้เองอ่ะ
เอ้า ก็แม่พี่มาอยู่ฟรีๆ ไม่ทำอะไรสักอย่าง นั่งนั่งนอนนอนกินแค่นั้นแหละ สมควรแล้ว
เฮ้ย ป๊อปยูทำไมพูดกับแม่พี่แบบนี้อ่ะนี่แม่พี่นะเว้ย
ก็ฉันไม่ชอบอ่ะ ทำไมพี่ต้องเอาแม่มาอยู่ด้วย อยู่บ้านนอกก็ดีอยู่แล้ว ไม่รู้จะหอบสังขารมาอยู่ที่นี่ทำไม ภาระ
ฉันก็ไม่อยากอยู่กับหล่อนมากนักหรอกนะ
ถ้าคุณบอกว่าแม่ผมอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเนี่ย แล้วคุณน่ะคุณช่วยอะไรผมบ้าง ไหนคุณตอบผมหน่อยสิ เงินที่คุณใช้ รถเบนซ์ที่คุณขับมันจะมาจากไหนได้ฮะ
เสือ เอาเงินนี้ไปไว้ใช้จ่ายนะลูก
แม่ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
แม่ขายบ้านกับที่บางส่วนน่ะไม่ต้องห่วงแม่ก็ยังมีที่ทางเหลืออยู่
แล้วแม่ขายมันทำไมแม่หวงมันไม่ใช่เหรอ
แม่อยากช่วยลูกอ่ะ อยากให้ลูกเอาไปลงทุนทำธุรกิจของตัวเองอ่ะลูก
แล้วแม่ล่ะแม่จะอยู่ยังไงแม่จะไปอยู่ที่ไหน
แม่ยังมีที่นา มีกระต๊อบปลูกไว้อยู่แล้วแม่ไปอยู่ที่นั่นเสือไม่ต้องห่วงแม่นะ
แต่ว่ามันไกลมากเลยนะแม่ ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาใครจะรู้
แม่จะไปอยู่กับแกได้ไงแกก็อยู่กับเมียแกไปเถอะ
งั้น แม่รอเสือก่อนนะ ไว้เสือรวยเมื่อไหร่เสือจะกลับมารับแม่ เสือสัญญาเสือจะไม่ให้แม่อยู่บ้านนอกคนเดียวหรอก
จ้ะจ้ะ ขอบใจนะ
ทำไมคุณไม่ยอมบอกอะไรฉันเลยอ่ะ
ก็ฉันเป็นคนบอกเสือเองไม่ให้บอกเธออะ
เพราะแม่ผมเป็นห่วง ว่าถ้าบอกคุณแล้วคุณจะไม่สบายใจ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าสันดานต่ำๆของแกจะแสดงออกมาให้ฉันเห็นแบบเนี้ย
เออฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ฉันไม่น่าเลยไม่น่าให้ลูกชายฉันไปแต่งงานกับเธอเลย
ใจเย็นนะคุณป้าคือผมขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับ คือผมก็คิดว่าคุณป้าไม่ชอบกินอาหารแบบนี้นะครับ
อาหารน่ะฉันชอบแต่ฉันน่ะไม่ชอบอ่ะน้องสาวแก หัดสอนสันดานมันมั่งนะเนี่ย
ผมว่าไม่ต้องสอนแล้วล่ะครับ ผมตัดสินใจได้แล้ว ป๊อปยู เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะเสือ ไม่ได้ ฉันขอโทษ คุณให้อภัยฉันหน่อยได้ไหมพอดีคิดน้อยเกินไปอ่ะ เรื่องแค่นี้เอง
ขอโทษตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วล่ะ ถ้าคุณรังเกียจแม่ผมขนาดเนี้ย คบกันไปก็ไม่รอดหรอก คุณไปซะ
เสือ
ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นใครอ่ะเธอก็ไม่ควรมาทำกิริยาต่ำๆแบบนี้ใส่ฉันเพราะฉันก็ไม่เคยไปทำอะไรให้เธอถ้าฉันทำฉันจะไม่ว่าอะไรเลย
แม่คะหนูขอโทษ
นี่เมื่อลูกชายฉันตัดสินใจแบบนี้แล้วเธอก็ไปเก็บของซะ
พี่หนึ่งพี่ก็ช่วยพูดอะไรหน่อยสิพี่เป็นพี่ชายฉันนะ
พี่จะช่วยอะไรแกได้ ในเมื่อแกทำตัวไม่ดีจริงๆนี่หว่า มันจะยังไงนี่มันก็ต้องแล้วแต่ผัวแกแล้วแหละ
ก็ได้ ฉันไปก็ได้
เสือพี่ขอโทษด้วยนะเว้ย ถ้าแกใจเย็นลงแล้วอ่ะ อยากจะลองคุยกับมันก็บอกพี่นะ ยังไงมันก็น้องพี่ว่ะ
ครับพี่ เดี๋ยวผมคงต้องคิดดูอีกทีครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขออยู่กับแม่ก่อน
ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอะ
ไม่เป็นไรนะลูก ผู้หญิงในโลกนี้มีเยอะแยะ
ก่อนหน้านี้เขาก็ยังดีๆอยู่เลยแม่ ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ผมไม่เข้าใจเลย
นี่นะลูก เงินทองอ่ะมันทำให้ธาตุแท้ของคนเราเปิดเผยออกมา แม่ไม่ว่าอะไรนะลูกถ้าลูกจะคืนดีกันแต่ต้องคุยกันดีๆนะ
ผมขอโทษแม่นะ ที่ต้องให้แม่มาเจอเรื่องแบบนี้
มันไม่ใช่ความผิดตัวเองเลยนะลูกอย่าโทษตัวเองเลยนะลูก